สวัสดีครับ พี่ๆสายลุยอาจจะรู้จักผมอยู่แล้วครับ ผมวุฒิพันธ์ชวสินหรือที่เขาเรียกกันว่าเบน Shockpoint ครับ วันนี้พี่ๆ เอ็ก โอ ครับ ชวนเบนมาที่ PTT Station ครับ เขาจะพามาทดลองน้ำมันตัวใหม่ ที่เป็นระดับ Super Power of World Class ที่คนระดับโลกยังการันตี ซึ่งปกติครับเบนเติมน้ำมันตัวนี้อยู่แล้วครับ เติมเป็นประจำในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่เบนจะเรียกมันว่าพรีเมียม บี เจ็ด มาตลอดครับ แล้วก็มาถ่ายอะครับ ทีมงาน เอ็ก โอ ได้ส่งเอกสารมาให้เบนอ่าน เลยรู้ว่าที่ทำให้ไม่ธรรมดาเพราะมีสารเพิ่มความแรงกิโลพัว Super Booster จากบริษัท chemical ระดับโลกประเทศเยอรมัน ขนาดที่ว่านักแข่งแชมป์ซูเปอร์ จี ที ปี ยี่สิบสอง ชิโอสึยูสุเกะครับ จากประเทศญี่ปุ่นเมื่อได้ลองยังร้องว่าสุโก้ยเลยครับผม แล้ววันนี้ครับเบนพาเจ้ารีโวน้อยครับ มาเติมน้ำมันที่เรียกว่า Super Power Diesel บี เจ็ด ครับ การที่เรามีรถที่เรารักสักคันหนึ่งครับ การเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดแจ่มที่สุดสำหรับรถที่เรารักอะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนที่ Shockpoint อะครับ พี่ๆเข้ามาทำรถเราก็เลือกช่วงล่างที่ ตอบโจทย์ที่สุดคุ้มค่าเงินที่สุดให้กับพี่ๆครับ และน้ำมันตัวนี้ครับมันตอบโจทย์เรื่องทั้งความเร็วความแรงและความทนนะครับให้กับรถคันที่เรารักครับผม น้ำมัน Super Power Diesel บี เจ็ด ครับตอบโจทย์ทุกอย่างที่ผมอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งที่ดีขึ้น ด้วยสารซีเทนสูงถึงขีดสุดที่เครื่องยนต์ต้องการ ลดแรงเสียดทานด้วยสาร Super Booster ประหยัดมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดนะครับคือเครื่องยนต์สะอาดยืดอายุการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวหรือรถแข่งเจ้าเลโวน้อยครับ ผมเลือกใช้แต่ Super Power Diesel บี เจ็ด เท่านั้นครับ นอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนสะสม Blue Card ห้า เท่า รับวันสิ่งแวดล้อมโลกเมื่อเติม Super Power Diesel บี เจ็ด หรือรับช็อกโกแลตปรุงสำเร็จชนิดผงตาคาเฟ่อเมซอนจำนวนหนึ่งกล่อง เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆ และอร่อยด้วยครับ เติมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ เดี๋ยวจะหาว่าเบนโมว่าเติมแล้วใช้จริงหรือเปล่า เติมแล้วเดี๋ยวเราไป test พร้อมๆกันเลยครับ ไปครับลุย เดี๋ยวไปลองกันหน่อยครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าอวย เราต้องไป test สักหนึ่งยูเทิร์นครับผม ลื่นปืนเลยครับผม ยังจ้าบ
ความแรงระดับโลกที่การันตีแล้ว The Super Power of World Class Super Power น้ำมันเกรดพรีเมียมสูตรที่ดีที่สุดจาก PTT Station